ต้องการทราบว่าไม่ทราบว่าใช้มรรควิธี อีกอย่างหนึ่งอะค่ะคือมองว่า
อือฮึ
ในกรณีที่ขณะที่ทำสมาธิอยู่แล้วก็มองว่า เราไม่ใช่สัตว์ละไม่ใช่สัตตานังไม่จับอะไรเลย
อือฮึ อือฮึ
ไม่ทราบว่าควรไม่ควรค่ะ
ไม่จับอะไรเลยแล้วขณะนั้นคิดไหม
ค่ะ ก็ ก็คือไม่ค่ะก็คือมองเออมองที่ลมหายใจค่ะกลับมาสู่ที่ลมหายใจค่ะ
ดำริไหม อ่ะก็ต้องมีการจับอยู่ดี
อ๋อค่ะค่ะ
ถามว่าไม่จับอะไรเลยแต่เอาจิตมาอยู่กับกาย
ค่ะ
ก็ต้องเป็นกายคตาสติหรืออานาปานสติอยู่ดีก็คือต้องบอกว่าจับอยู่ที่ไหน
ค่ะ ที่ที่ที่ลมหายใจ่ใช่ค่ะ
ใช ใช่ ไม่งั้นคำเราจะขัดแย้งกันเองนะว่า
ค่ะ
ฉันไม่จับอะไรเลย
อ๋อค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
หรือว่าถ้าถ้าเราจะบอกว่าเอ่อ สิ่งเหมือนอย่างพระเจ้าบอกว่าใดๆในโลกเนี่ยไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเลย นั่นคือถ้าโยมวางปุ๊บเนี่ยโยมต้องเป็นอรหันต์เลยนะ และโยมก็ไม่ยึดอะไรเลยแล้วได้ความเป็นอรหันต์เลยเพราะโยมใช้สูตรนี้ใช้สูตรนี้แล้วทำใจไม่ยึดอะไรเลยจริงๆด้วย
ในกรณีที่ทำสมาธิแล้วก็ไปยึดที่ลมหายใจอย่างเดียว
นะ อ่าฮะ
แล้วก็ไม่ยึดอะไร
และการที่โยมไม่ยึดเนี่ยโยมก็ต้องรู้ว่า ว่าอะไรที่ยึดแล้วจะไม่ยึดอะไร อย่างน้อยก็ต้องรู้นี้
ค่ะ ขันธ์ห้ากายอะไรเงี้ยค่ะขันธ์ห้า
อ่า ถ้าโยมไม่รู้ว่า โยมเคยยึดอะไร
ค่ะ
แล้วโยมจะรู้ได้ไงว่าโยมจะไม่ยึดอะไร
ความ
ใช่ไหม
ไม่ไม่มีการดำริอะไร
เออเพราะไม่รู้ว่าจะปล่อยอะไรไง
ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นผู้เจ้าจึงต้องให้รู้จัก รสอร่อยรู้จักโทษ คือรู้จักตัวมันทุกขสัจเนี่ย
ค่ะ
ต้องกำหนดรู้
ใช่
คืออุปทานในขันธ์ห้าต้องรู้ว่าฉันกำลังยึดอะไรอยู่และถึงจะรู้ได้ว่าฉันจะปล่อยอะไร
ค่ะ ก็คือ
ทีนี้มันมาบอกอย่างเดียวว่าฉันจะปล่อย
ค่ะ
ฉันจะปล่อยฉันจะปล่อยแล้วปล่อยอะไรล่ะบอกไม่ต้องไปคิดอ่ะแล้วปล่อยอะไรตกลงปล่อยอะไร ก็เลยกลายเป็นทำตัวเคว้งคว้างเลย
ค่ะ
ใช่ไหมอืม
อ๋อ ค่ะก็คือ
เข้าใจไหม
คือคือคือเข้าใจว่าถ้ายึดปั๊บนี่เป็นทุกข์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมยึดปั๊บเป็นทุกข์
ค่ะก็เลยทิ้งไป
ใช่ไหม อืมทีนี้ฉันทราคะคือความยึดเนี่ยคืออุปทานเนี่ย เราก็ต้องรู้จักอุปทานในขันธ์ห้าพุทธเจ้าจึงบอกต้องกำหนดรู้ว่า
ค่ะ
ฉันกำลังยึดอะไร กำลังยึดรูปนะใช่ไหมมีดบาดปุ๊บเจ็บไหมโอ้ฉันเจ็บใช่ไหมอ่ะนี่ยึดรูปแล้ว ยึดเวทนาไหม อ่ะสุขทุกข์มาเนี่ยฉันทุกข์ฉันสุขใช่ไหมยึดสัญญายึดสังขารยึดวิญญาณใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อเรารู้จักว่าเรายึดอะไรเราก็มาทำความรู้จักว่าสิ่งที่เรายึดเนี่ยมันเที่ยงแท้ไหม เพราะเรากำลังหาสิ่งที่ไม่แตกสลาย
ค่ะ
แต่สิ่งที่เรากำลังยึดเนี่ยรูปแตกสลายไหม แตกเวทนาแตกสัญญาแตกสังขารแตกวิญญาณแตกอ่ะกลายเป็นสิ่งที่เรายึดแตกหมดเลยใช่ไหม เออเรากำลังยึดในสิ่งที่มันแตก
ใคร่ครวญใคร่ครวญตามใช่ไหมคะ
สลายใช่ไหม นี่แหละการใคร่ครวญเพื่อเพื่อจะไปสู่ความไม่เอาอะไรไง
ค่ะ
ใช่ไหม ก็เลยมาบอกว่าจากการที่คนคนหนึ่งจะบอกว่าไม่เอาอะไรเลยฉันจะปล่อยวางหมดเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องรู้จักก่อน
ค่ะ
ถ้าคุณไม่รู้จักเนี่ยแล้วคุณกระโดดมาตรงนั้นเนี่ย แล้วคุณจะวางอะไร
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเนี่ย
ขอบพระคุณค่ะ